สวัสดีค่ะ
ที่เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ
แนวทาง เออ
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่ โอ๊ย
ได้ยินข่าวว่าอะไรหกเก้าศูนย์
คันคันซื้อก็ถูกว่าซั้น
งวดที่แล้ว หกเก้าศูนย์
อืม
ลูกสาวบอก
อืม
บ่ได้ซื้อ
โอ้ ลูกสาวอายุเท่าไรครับ?
เจ็ดปีจ้ะ
เจ็ด ปี
แม่นจ้ะ
เอา เป็น เป็นเลขฝันเหรอครับ หรือว่าเลขอะไร ไหนโชว์ โชว์ โชว์หน่อยครับ หลักฐานให้ดูหน่อย
เป็นเลขลูกสาวบอกจ้ะ
อ
โอื
ค่ะ
้
ม คือบ่ซื้อ
ตรง ๆ เลย
ตรงตรงเลยสามตัว
สามตัวพู้นตั่วนั่น
แม่ล่ะเสียดายว่าซั้นอยู่
เออ
โอ้
เนี่ยล่ะ
เพิ่น เพิ่นอยู่เฉย ๆ เพิ่นก็มาบอกเหรอ หรือว่ายังไง?
จ้าเพิ่น เพิ่นสิอยากแบบว่าอยากบอกแม่ อยากเฮ็ดคลิป อยากถ่ายลงจั่งซี้แหม
เพิ่นอยากลงช่อง
อา
จ้า อยากลงช่องอยากเฮ็ด
จักปีล่ะจ้า
เจ็ดปีจ้ะ
โอ้โ
อืม
จ้า
ฮ
ก็เลยว่า อั่น อั่น งวดว่างหั้นเนี่ยบ่ได้มักนำเพิ่น
เออ
เพิ่นให้หกเก้าศูนย์น่ะ แบบว่าจั่งใดล่ะ คือเพิ่นบอกมาแต่กี้น่ะก็คือบ่เชื่อลูกจักเที่ยนั่นนะ
อืม
บัดนี้พอออกมาก็เหลือใจตั่วบัดทีนี้น่ะ
เออ
อืม ออกอีหลีบัดนี้
จ้า ออกอีหลี
ป๊าดถ้าไปซื้อแต่เลขเจ้าของว่าซั้นเถาะ
เออสิว่าจั่งใดบัดทีนี้
ต่างประเทศก็เข้าอีกใช่ไหม?
จ้า
โอ
ไปออกเพื่อ้นบ้านพร้อม
แม่นจ้ะ
ป๊าดโธ่
แก แกนึกอยากบอก แกก็บอกเองเลยเหรอครับเจ๊?
นึกอยากบอกว่าเพิ่นว่า
อืม
อืม
เพิ่นว่านั่นแหละแม่ไม่เชื่อหนูน่ะ
เออ
อืม แม่ไม่เชื่อหนูน่ะ เพราะว่าหนูน่ะฟันหลุดเนี่ย หนูบอกเลขแม่น บอกให้ บอกแม่น่ะ
<chuckles> อิหยังเกาะ
<chuckles>
ไปจั่งใดเกาะจั่งฟันหลุบลูกสาว
อั่น ฟันทางหน้าฟันน้ำนมเพิ่นน่ะแหมจ้ะ
เออ เพิ่
อา ๆ ๆ
ฟัน
นไปถอนฟันซั้นบ่
จ้า เพิ่นถอนฟัน เพิ่นว่าเพิ่นฟันหลอ
เออ
เออ
นั่นแหละหนูบอกแม่แล้วว่าถ้าฟันหนูหลุดน่ะหนูจะบอกเลขแม่นว่าซั้น
อ้าวติ
โอ้
<laughs>
บอกตัวใดเกาะงวดที่แล้ว
หกเก้าศูนย์จ้ะ
ป๊าด
นั่นแหละแม่ไม่เชื่อหนูน่ะว่าซั้นเดะ
โอ
เจ๊นงบ่ซื้อพอบาท
้
บ่ซื้อจักกะบาท หกเก้าศูนย์น่ะ
โอ้เสียดายเนาะเจ๊เนาะ
ออกเสย
จ้า บัดที
จั่งบ่เชื่อก็
บ่เชื่อ บ่เชื่อลูกอะนะ
โอ๊
เพราะคุเที่ยตอนเพิ่นฟันบ่หลุดเนี่ยมันบ่เข้าเนาะ
ยเสียดาย เออ
<laughs>
<laughs> บอกบ่เข้าก็เลยบ่เชื่อ
จ้า
บัดแข้วหลุดนี่แม่น
แม่น บัดเขี้ยวหลุดน่ะแม่น
คือเป็นจั่งซั้นเนาะ
แม่ถูกไหมล่ะเลขน่ะ อ้าว แม่ไม่ได้ซื้อนะ
อืม
นั่นแหละหนูบอกแม่แล้ว แม่ไม่เชื่อหนู ถ้าฟันหนูหลุดหนูบอกเลขแม่น พู้นน่ะ
บอกบ่เชื่อว่าติ
อื
จ้า บ่เชื่อ
ม
อืมซื้อ
อืม
ชี้เลขให้แม่บัดทีนี้น่ะ
อื
มื้อนี้เพิ่นไปไสล่ะน้อ
ม
มื้อนี้ไปโรงเรียนจ้ะ
โอ
ซื้อ
้
ชี้ ชี้เลขให้ดู
แม่น เนี่ย ชี้เลขอยู่แผงลอตเตอรี่นะ เพิ่นก็เบิ่งอยู่โดนเติบล่ะ
อือ ๆ
เออ
อืม เอ้า ชอบตัวไหนล่ะทีนี้น่ะ จะให้แม่อีกหรือเปล่า
อืม
นี่หนูชอบตัวนี้ว่าซั้น ชี้อยู่แผงเพิ่น
อืม
มื้อนั้นแม่ก็บ่มีเงินไปซื้ <laughs> อย่างตลาดแล้วแล้วค่อยมาดึงเสื้อแม่ญ้อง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 ไปแผงลอตเตอรี่แหม
เลยบ่ได้ซ้ำ
โอ
เออ
เงินก็บ่เหลื้อติดกระเป๋า
ป๊าด มันสิบ่รางวัลที่หนึ่งซะบ่
เอ
<laughs>
อ
คือบ่จองไว้แหน่
ก็ยังว่า อั่น เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเอาอยู่จ้ะ บัดทีนี้
มัน
อ่า บัดทีนี้ อั่น แม่เชื่อหนูนะทีนี้น่ะ ฟันหนูหลุดน่ะ หนูแม่น
เออ
อา
แกบอกอย่างงี้เลย
อื
จ้ะ
ม
โอเค โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวแม่มาซื้อ ก็เลยว่าจั่งซี้
อืมมื้อนั้นเงินเบิดพอดี
ดึงบอกแม่ไว้แล้วเงินเบิดย่างตลาดเบิด แล้วค่อยมาดึงเสื้อแม่ยอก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 ไป อะไรน้องครีมดึงแม่ทำไม มานี่ มานี่ แล้วบัดนี้ยาม อั่น สมมุติว่ามาบ้านจั่งซี้น่ะ เพิ่นเห็นแม่ถ่ายคลิปถ่ายเฮ็ดอิหยังจั่งซี้
อืม
แม่หนูอยากพูดด้วยอะ จั่งซี้แหม
เอ
อืม
จ้า อยากพูดอยากเว้านำจั่งซี้นะ
อ
อื
อืม
ม
คือ
บัดนี้
คือแกบอก หกเก้าศูนย์ เลย พาไปดึงเนี่ยนะ
ป๊
จ้า
อ๋อ
าด เงินบ่ บ่มี บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งบ่หั้น
รอบ อืม รอบนี้ไป
ก็ยัง
เสียดายแท้
พา พาไปตลาดหรือยัง?
พาไปแล้วล่ะจ้ะ
แบบเดิมไหม พาดึงเหมือนเดิม
แม่น จ้า
มานี่ๆ
บ่ งวดงวดที่แล้วน่ะ งวดที่แล้วน่ะคือบอกแม่บ่ได้ไปดึง บ่ได้ไป
เออ
งวดนี้เด้ไป
ชี้
อ๋
งวดนี้
ดึงน่ะเออ
อ
งวดนี้น่ะไปชี้บอกอยู่หน้าแผงลอตเตอรี่
ให้เอาใบนั้น
เออ ๆ ๆ
จ้า ให้ไป อั่น ไปดึง ไป ไปชี้บอกดึงแม่ไป
อืม
ว่ามันสิดึงไปอิหยังแหม น้อยน้อยน่ะ
เออ
อืม
จ้า
เด็ก เจ็ด ขวบนะครับ
จ้า เด็กเจ็ดปี
อื
จ้า
ม
ป๊าด คือบ่จองเขาไว้ จะเอาเงินไปจ่ายบัดนี้
อือ ก็ย้านเขาบ่ให้อันนั้นแหม
ไม่รู้
<laughs>
ย้าแม่นจ้ะ
จักเขา
สิบ่รางวัลที่หนึ่งซะบ่
บ่ได้เรื่องเขา
หลบไปยังใบเก่าบ่ล่ะ จื่อได้บ่ใบนั้น
ก็สิซื้อแต่ท้ายที่มันแม่นกับข้างหน้าเท่านั้นล่ะ <laughs>
อืม เออ เพิ่นให้โชคคักเดะน่ะเนาะ
จ้า จ้า
ก็บ่แน่เดะ อาจจะมางวดนี้เนาะเจ๊นงเนาะ
จ่มให้แม่
เพิ่นให้ซี้ตัวใดก่อนล่ะค่ะ
ตัวชี้นี่บ่จ้ะห้า
อืม
ครับ
สี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
แม่นจ้ะ
โอ้ ตัดเลนเอาเนาะค่ะเนาะ
จ้าตัดเลนเอาให้เท่านี้ล่ะ ใบนี้ล่ะ ชอบตัวนี้ เว้าจั่งใดไม่ชอบตัวอื่นเหรอน้อง
อืม
แบบแม่ก็บ่มักเลขตัวนี้แหม ความหมายก็แม่เอา
<laughs> เอาอีกแล้ว
เอาแต่ใจเจ้าของ
อืม
<laughs>
เอาตัวบ่มักแล้วมันมักออกอยู่เดะนะ
จ้า
คือจั่งบ่หั้นบ่มักเก้าศูนย์น่ะ
จ้า คือจั่งว่างหั้นบ่มักก็ออกเนาะพอเจ็บช้ำน้ำใจไปจั่งซั้น
<laughs> ออกเนาะเออ บ่แน่เดะ
บัดทีนี้ จ้า งวดนี้ก็สิไปดึงของเพิ่นไว้อยู่ดอก ห้าสี่เจ็ด
อืม
สิดึงเทิงเลขหน้าเทิงเลขท้ายไว้
ค่ะ
เรากันไว้เบิดเลยนะจ้ะ
กันไว้หมดเลยเผื่อออกเลขหน้าลอตเตอรี่
แม่นจ้ะ
ท้ายลอตเตอรี่เนาะค่ะ
จ้า
หรือว่าบ่แน่เดะ รางวัลที่หนึ่งอาจจะรออยู่
จ้า
เพราะว่าเนาะ โดนโดนน้องเพิ่นสิบอก
แม่นจ้ะ
เพิ่นชื่อหยังเกาะค่ะ น้องหยังเกาะ
ชื่อว่าน้องคิมมี่จ้ะ
น้องคิมมี่เนาะค่ะ
อื
จ้า
มีโอกาสสิได้ออกกล้องเดะเนาะ
ม
เพิ่นสิออกให้เราบ่จ้า
เพิ่นก็ยังว่าคันมื้อใดมาพ้อวันหยุดน่ะ ลองถามเบิ่งจ้า
วันหยุดเนาะ
เพิ่นก็มักเว้าไปนั่งอัดคลิปเว้าอยู่ผู้เดียว
นั่งคู่กับแม่อืม อืม
อืม
สิบ่เว้าออกกล้องให้อยู่บ่ หรือเพิ่นอยากอาย
เพิ่นนั่นกล้าแสดงออกเดะผู้นี้น่ะ จ้ามีลูกสามคน
อืม
ผู้เอื้อยใหญ่นี่เพิ่นสิบ่ค่อยกล้าแสดงออกนำหมู่
จ้ะ
อยากอาย บัดนี้ แต่ว่าผู้หล้านี่กล้าแสดงออก กล้าเว้า กล้าหยังจั่งซี้นะ
ครับ
อืม
แม่เฮ็ด อั่น แม่พาเฮ็ดเลขอิหยังจั่งซี้น่ะ อยากเว้านำแม่ บ่ บ่ได้บอกบ่ได้สอน
อ้อ ครับผม
จ้า
อืม
เป็นเอง บ่ได้บอกบ่ได้สอนยาก คือคันเด็กน้อยมันบ่มักนี่มันก็บ่อยากเฮ็ดเดะ
แม่นอยู่ครับเจ๊
จ้า
อืม
บัดทีนี้
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่แม่นสิมักเลขเดะ เด็กน้อยเนาะ
จ้า อันนี้ โอ๊ย มีแต่แม่น่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำนะน้องนะ จั่งซี้แหม
อื
มีแต่แม่เบรกลูกไว้
ม แต่แม่เบรกไว้
แม่นจ้ะ
ซื้อบ่ไหว บ่มีเงินซื้อคือว่าล่ะ
จ้า เทิง อั่น ก็จั่งใดล่ะ ก็ย้านน้องบอกบ่คิ้วหั้นนะ ก็เสียดายอยู่เดะ <chuckles>
อืม
แต่ว่างวดนี้น่ะเพิ่น เพิ่น อั่น บอกปุ๊บ แม่น่ะบ่มีเงินซื้อเนาะ มื้อนั้นย่างตลาดมา
อืม
กลับมาบ้านก็เลยมาจดไว้ย้านเจ้าของลืม
อืม
จ้า สิไปดึงเอาใหม่ ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด นะคะ สองตัวนี่จับเล่นได้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
อาโชว์หน่อยครับเจ๊
ก็ห้าสี่ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด
อันนี้เพิ่นจดไว้สิไปดึงลอตเตอรี่นะคะเจ๊นงชอบส่วน
แม่นจ้ะ
เอามือออกนิดหนึ่งนะครับ
ตัวนะคะ
โอ้ อันนี้คือลูกสาวอายุ เจ็ด ขวบ พาแม่ไปดึงลอตเตอรี่
แม่นจ้ะ
แต่เจ๊นงยังไม่ได้ซื้อเพราะว่าเงินหมดพอดี
ยังไม่ได้ซื้อ จ้า
วันนี้จะไปใหม่ใช่ไหม?
แม่น มื้อนี้จะไปใหม่นี่ล่ะไป
<laughs> มื้อนี้เตรียม
โอ
รับเขาแล้วก็
พร้อม
้
สิไปซื้อ
รอบก่อนบอกให้แม่ไปซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน
แม่
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ แต่แม่ไม่ซื้อ เพราะว่าแม่ไม่เชื่อ
อืม <chuckles> รอบนี้เชื่อหรือยังเจ๊?
เป็นจั่งใดล่ะ จ้า งวดนี้สิเชื่อ
<laughs>
<laughs>
เด็ก เจ็ด ขวบนะครับเอฟซีครับ
เผื่อได้เนาะ
เพิ่นว่านั่นแหละแม่ไม่เชื่อหนูน่ะ มาจ่มจ่มให้แม่อยู่เบิดมื้อเบิดคืน
อื
ถ้าฟันแก
ม
เออ
หลุดแกว่าแกจะบอกเลขแม่น
จ้า
เออ
อ๋อ น้องครีมจะให้โชคแม่เหรอ น้องครีมจะให้แม่ได้เงินจริง ๆ เหรอ เออ แม่เอาเลยเนี่ย ว่าซั้น
อ
ลูกสาวบอก
ื ม
จ้า
โอ้
ก็แปลกอยู่เดะเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า
คันแข้วบ่หลุดก็บ่บอกแข้วโลนติ
ก็แปลกอยู่ บ่บอก จ้า แข้วโลน ฟันน้ำนมเพิ่นโลนทางหน้า
ค่ะ
อา
ยามนั้นเพิ่นหยิ่งแข้วเพิ่นแลบลิ้นออกมา เพิ่นเฮ็ดเล่น
อืม
<laughs>
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
จ้า
เผอิญว่าไปถอนแข้วเลยคุมไปซื้อเลข
จ้า ผู้แม่ไปซื้อเลข
งวดที่แล้วก็บอก หกเก้าศูนย์ ให้ไปดึงลอตเตอรี่บ่
แม่น
แม่บ่เอาพอใบ
อืม
แม่เว้าพอใบ บ่เชื่อ
ว่ามันออกดู๋แล้ว เก้าศูนย์ น่ะติ
จ้า
ออกเฉย
ออกเฉย งวดนี้อย่าลืมเด้อค่ะ ห้าสี่เจ็ด
อืม
เผื่อ อั่นหาได้เนาะ
ตามเลขน้องจ้า ตามเลขน้องไว้จักหน่อย
เลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่แม่นบ่จ้า
จ้า
เผื่อหาดึงละได้ อาจจะบ่แน่อาจสิเป็นโชค
ก็เด็กน้อยเนาะ บาดเทื่อห่าแบบเพิ่นมีเซนส์มีหยังมาจั่งซี้เนาะ
จ้า
ใช่ครับ
ค่ะพิจารณาเป็น
จ้า เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้บอกแม่ดู๋ดอก
แนวทาง
เด็กเจ็ด
ค่ะ
ขวบเองนะครับ
จ้า
อืม ก็เป็น
เพิ่นบ่ค่อยได้บอกแม่ดู๋
แนวทางนะเจ๊เนาะ เป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ก็ไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ขอขอบคุณเจ๊นงครับ ครับผม ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะให้โชคให้หมานซุคนเด้อค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ